สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นะครับ ทักทายนะครับ Facebook นะครับ FaceTime นะครับ Facebook Live นะครับ เช้านี้เป็นบรรยากาศที่ เรียกได้ว่า อบอุ่นนะครับพี่น้อง
Pause recording. Video recording button. Pause recording.
นะครับ เป็นเช้าที่อากาศหนาวนะครับ รักษาสุขภาพนะครับพี่น้องเราเนาะนะครับ นะครับ ให้บรรยากาศที่สดชื่นนะครับ อบอุ่นนะครับ <laughs> อบอุ่นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นบรรยากาศที่หนาวนะครับ บอกเลยว่าอากาศเย็น แต่ว่าผมเองก็ อ่า ก็ใส่เสื้อหนาวอยู่ครับตอนนี้นะครับ <laughs> อะ ขออนุญาตทักทายนะครับพี่น้องชาวนะครับ Facebook ทุกท่านเนาะนะครับ มื้อนี้ก็มีข่าวคราวมาแจ้งให้พี่น้องนะครับได้รับทราบกันในในตรงนี้เนาะนะครับ สำหรับ อ่า ความบันเทิงนะครับ พี่น้องเพิ่นถามมาหลายนะครับ อ่า พี่น้องเพิ่นถามมาหลายว่าความบันเทิงตอนนี้เป็นจั่งใดนะครับ ก็อย่างที่เรารู้รู้กันเนาะ ก็คือ เพิ่นให้มีการไว้อาลัยนั่นล่ะนะครับ ผม อย่างที่ผมได้แจ้งพี่น้องไว้นะครับ ก็ให้มีการไว้อาลัยนะครับ ก็ตามสมมาพาควรนะครับ เพิ่นก็จักสิบอกว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ให้มีไว้อาลัยนะครับ ก็ อ่า ที่ ที่ผมรู้มานี่ประมาณหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีเต็มเต็มนะครับ หนึ่งปีเต็มเต็มที่ประชาชนควรสิจะไว้อาลัยให้เพิ่นนั่นล่ะเนาะนะครับ ก็เว้าตามเนื้อผ้า เว้าตามความจริงนะครับ ที่เพิ่นให้ ให้เฮ็ดเราก็ปฏิบัติตามเพิ่นก็แล้วกันเนาะในตรงนี้ ส่วนความบันเทิงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ความบันเทิงยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ติดตามข่าวสารกันเรื่อยเรื่อยก็แล้วกันเนาะนะครับ ผมเองก็สินำรายละเอียดมาแจ้งข่าว แจ้งคราวให้กับพี่น้อง อ่า ได้ ได้รับทราบกันใน ในส่วนของความบันเทิงเนาะนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยเรื่อยก็แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยน อากาศหนาว ก็รักษาสุขภาพกันก็แล้วกันนะครับ <laughs> อย่างที่บอกผมเองก็ใส่เสื้อกันหนาวคือกันนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าหั้นเปิด เปิดพัดลมนี่ เปิดพัดลมบ่เป็นหยังเดะครับพี่น้องนี่ ไล่อากาศนะครับ ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ผมมีหยังดีๆผมเดี๋ยวผมสิมาแจ้งไวๆนี่ล่ะเนาะนะครับ เดี๋ยวมีหยังผมจั่งสิมาแจ้งอ่าให้พี่น้องได้ทราบกันอีกในรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับ ส่วน ส่วนอ่าคีย์บอร์ดนะครับ ทางด้านคีย์บอร์ดผมก็ยังลงเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้เสียงนะครับ อยากได้ไฟล์เสียงต่างๆ ผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อยากได้ของผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้ หรือพี่น้องอยากได้เสียงหยังก็พี่น้องก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิถ้าถ้าทำได้ก็จะทำให้นะครับ อันใดเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันใดที่เอ่อบ่ได้ผมก็ขออนุญาตบาดคำเนาะก็แล้วกันนะครับสำหรับอ่าไฟล์เสียงช่วงนี้ผมกำลังอัปเดตอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังอ่าเตรียมเสียงเตรียมชุดใหม่นะครับเอ่อเป็นไฟล์ของ Roland X เอ็กซ์ พี เอส สามสิบ นะครับพี่น้องผู้ใดสิใช้ Roland เอ็กซ์ พี เอส สามสิบก็สนใจก็สามารถทักเข้ามาหาผมได้ส่วนตัวนะครับเฉินคีย์บอร์ดนิ้วเทวดาหรือว่า ทักมาในคอมเมนต์ก็ได้เนาะนะครับ อยากได้เสียงแซมอยากได้เสียงม่วนๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ผมเองก็บ่ได้เฮ็ดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกนะครับก็เฮ็ดส่ำเจ้าของ พอเฮ็ดได้นี่ล่ะงูเซานี่ล่ะผมก็ได้นะครับพอไปวัดไปวาพอได้ต๊องๆแต๊งๆนำหมู่นะครับ อ่ามีพี่น้องบางคนถามเสียงงิ้วต่องต้อนนะครับเสียงงิ้วต่องต้อนผมก็กำลังอัปเดตอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มีเสียงหยังเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจั่งสิมาแจ้งรายละเอียดเนาะสำหรับผู้ใดที่ใช้คีย์บอร์ด Roland เอ็กซ์ พี เอส สามสิบ นะครับ แล้วก็ส่วน Yamaha อ่า พี เอส อาร์ นะครับ ซีรีส์ X พี อาร์ เอส Series ก็ใช้ได้คือกันนะครับ แต่ว่าเสียงแซมนี่ผมผมบ่ได้เฮ็ดนะครับอ่าผมได้ของน้องอีกผู้หนึ่งมานะครับ จากอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ขอบคุณน้องชายด้วยนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าจังหวะนี้ผมใช้นำกันได้นะครับ คือผมอ่ามีมีมีจังหวะมีมีให้นะครับ มีจำหน่ายให้นะครับ หรือว่าผู้ใดอยากสนจิตสนใจก็ทักเข้ามาในแชตผมได้เนาะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเช้านี้นะครับ ทักทายพี่น้องส่ำนี้เนาะนะครับก็มาแจ้งข่าวแจ้งคราวแล้วก็มาแจ้งรายละเอียด มาแจ้งอ่าเรื่องของอ่าเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดไฟล์เสียงต่างๆนะครับก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับสำหรับเช้านี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวมีหยังอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจั่งสิมาอัปเดตให้พี่น้องอีกรอบหนึ่งฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
หน้าแรก